สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่อง พลายเป๊ปซี่ Family นะคะ นี่ก็จะพา <laughs> ไม่ใช่พาสิ อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ พา พี่เป๊ปซี่กับน้องแตงโมมาเดินเล่น มาเดินเล่นที่สระการบินไทยนะคะ คุณแม่ก็อยู่ตรงนี้ นี่พาน้องๆ พาน้องแตงโมมาเดินเล่นที่สระการบินไทย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีช้างสักเชือกเลยนะคะ
ฮะ ไม่มีแต่เพื่อนหาย
เพื่อนหาย
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นะเอานี้หน่อยนะ
ตอนแรกนัดกันว่าจะมาเล่นน้ำ
เขาเล่นก่อนเราแล้วลูก
แต่เพื่อนๆเล่นเสร็จแล้ว <laughs> เพื่อนๆเล่นจนกลับแล้ว
โอ้ ไปนะครับ
โอ้มาดูหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มนะคะ
เล่นน้ำกับหนุ่มๆ น้องแตงโมจะเล่นน้ำแรงหรือเปล่าเนาะ น้ำดำ
ดักดูฝั่งนู้นช้างไปลงแล้ว
ตรงนู้นนะคะมีช้างลงแล้ว แต่ไกลเกินมุมกล้องมองไม่เห็น น้องแตงโม น้องแตงโม เอาแล้ว เอาแล้ว น้องแตงโม เอาแล้ว
น้องแตงโมได้ออกมาสมใจนะคะเมื่อวานน้องแตงโมไม่ได้ออกนะคะ เมื่อวานน้องแตงโม ไม่รู้หงุดหงิดอะไรนะคะกับต้นไผ่ค่ะ
น้อง
นาง ตีต้นไผ่ วันนี้นางได้มาเล่นน้ำนะคะพี่รักรุ่นช้าง
เรามาเปลี่ยนมุมกล้อง <laughs> มาฝั่งนี้บ้าง
มีช้างน้อย
<laughs> ตรงนู้นมี
ช้างน้อยนู่นสองช้างน้อย
เขาตรงนู้นเขาหวงถิ่นแล้ว <laughs> เขาไล่เราแล้ว
เขาไล่เราค่ะ
ตรงนู้นเขาไล่เราแล้ว เราต้อง แล่นหนีมาตรงนี้
ดูเขาทำพี่รัก
<laughs> เขาทำอาณาเขตใส่
เขาจองนะเขตเขา โอ้ยดูน้องแตงโมสิ
น้องแตงโมหัวทิ่มแล้ว
โอ้น้องแตงโมสมใจอยากเลย คุณพ่อ มองลูกชายสิคะมองกล้องทำไมคะ อืม
<laughs>
เย้
น้ำสีเขียว
สบายอารมณ์ครับสบายอารมณ์
สบายเลยนะคะ สบายเลย
อ่ะน้องแตงโมดูน้องแตงโม
ตกเลยครับพี่เบน พี่เบนตกเลยครับ
พี่เบนตกเลย น้องแตงโมเล่นแรง
เอาขึ้น
พี่เบนตกเลยครับพี่เบน
<laughs> นู้นเขาทำอะไร <laughs> เขาทำอะไร
บรรยากาศสวยเนาะพี่รักตะวันตกดิน
ใช่ตรงนู้นมีตะวันกำลังตกดินเลย
นู่นฝั่งนู้นก็มีหนึ่งเชือก
นู่นกำลังเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ทางนู้นก็กำลังเล่น ตอนนี้ อาบให้แตงโมหน่อยพ่อ
อาบให้น้องแตงโมหน่อย
เปียกกันได้ครับ
อาบน้ำให้น้องแตงโมนะ พี่เบนซ์นี่เปียกเลย
เอามาให้
โอ้ขันตามาเลย
โอ้
ดักไว้ดัก
เย้
อาบให้น้องแตงโม
อาบให้น้องแตงโมฮะ ดูพี่เบนซ์
พี่เบนซ์เรา เออ
โดนเหมือนเดิมเลย
ต่อไปก็กลับบ้าน กลับทางเดิมหรือทางเดิมหรือว่าทาง
ทางเดิมครับ
เดิมนะคะ ทางเดิม
เพราะว่าเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับล่วงหน้าไปแล้ว
เพื่อนๆรออยู่บ้าน
สงสัยไปกองกันอยู่บ้านแน่
เพื่อนๆไปรออยู่บ้าน
ไปแล้วแอบไปดูว่า
ๆเดี๋ยวตามไปดูอยู่บ้านนะน้องน่ารัก
โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูอยู่บ้านนะคะ
ไปอยู่บ้านก่อนเลยน้องน่ารัก
โอเค
เปียกกันได้
นี่ใส่อีกนิดหน่อยนะ เราจะไปดูไปแอบดูเพื่อนๆนะว่าเราอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
รออยู่ที่บ้านไหม
นี่เดินเท่เลย เดินเท่เลยเดินเท่เลย
เดินตามอันนี้แตงโมเลยพี่ซี่นี้แตงโมเลย
แตงโมวิ่งตาม
น้องแตงโมจี้ตูดแล้ว
นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ
คนเดียวนั่นแหละที่กล้ากินเบ็ด
ก็มี <laughs> เพื่อนๆนะคะมาดักรอแล้ว
โอ้โหเพื่อนๆมาก่อนกันเยอะแยะเลยครับ
เพื่อนๆแอบเล่นน้ำก่อน แล้วก็มารอที่นี่
โอ้มีพลายตีเล็กมาเยี่ยมด้วยนะครับครั้งแรกนะครับที่พลายตีเล็กเข้านี่
เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเรื่อยๆแหละ
พายตีเล็กนะคะ
ต่อไปก็จะมาหาที่ไหนนะครับ
ใช่
นี่ เพื่อนๆมาหาเต็มเลย
ใช่
เป๊ปซี่ไปซุ่มอะไรหลังเขา <laughs> ไปซุ่มทำอะไร
ใครลูกเขย
ตีเล็กมาเยี่ยมด้วยครับวันนี้ครับ
นี่ตีเล็กนะคะ
นู่นนะคะฝั่งนู้นนะคะเป็นน้
ข้างหน้าลูก
งา
องตีเล็กนะคะ
ข้างหน้า
ดี
ล็อกหน้าเจียงยังไง
สั้นๆนะคะ
ทุบได้หรอล่ะไปไม่ทันเพื่อนนะครับเมื่อกี้ไปลงน้ำสระลงเชือกเลย
ใช่ไปไม่ทัน
ข้างหน้าลูกมันบัง
มาดูไข่
พิชยาบังพิชยาลูกมา
ไข่เค็มชยา
รู้ว่าช้างหนูสีตันนะบังพิชยาหมดเลยนะน้องเนี่ย
ติด
หยังคือมันแนวไหน
ชื้นด้วยนะเอาย่างเขาไปกินหาชื้นด้วย
ต้องตันน้อยๆ
ลงตันน้อยๆ
รู้ไหม
เอายาที่ไหนไปกิน
มาถึง3ครับ
ก็เอามานี่มันต้องให้กินอยู่แล้วมันก็ธรรมดาเนาะโอ้
นี่
ยังมาพูดอย่างนี้ไม่ได้เลย
เพื่อนๆ
โอ้ไม่ได้
มีคนเดียวนะครับที่กล้านะครับคนอื่นไม่กล้านะ
เอาอ้อยนั่นเอาอ้อยนะมาโยนให้เขา
นี่ตรงนี้เป็นพี่พลอยนะคะนี่
เอาโอ้ยวะครับ
อยู่เชือกเดียวตรงนี้
นี่นะคะพายพลอยค่ะพายออยจะพายพลอยดูสิหุ่นเหมือน
พี่พลอย
เออยา
พี่เว็บซี่แล้ว
หุ่นหนานะคะหุ่นหนา
กูตัด เละมือบอเละ
งานรักงานได้ของ
ก็ต้องขอขอบคุณอ้อยจากคุณแม่เกื้อกูลนะคะอ้อย
อ๋อคือบอกมานี่
ใช่
ของกูยังมากินหยาฝุ่นกินก็ไฟ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ช้างก็ได้อิ่มหลายเชือกอยู่เนาะ มาเยี่ยมพี่เว็บซี่พี่เว็บซี่ก็ให้กินอ้อยนะคะ
ไม่มีกิจกรรมในวันนี้นะ
วันนี้
ใช่
กลับมาเล่นครับ
ไม่มีกิจกรรม
เดินเล่นครับตอนนี้เดินเล่น
วันนี้มาเดินเล่นนะคะ
ตีเล็ก กว่าจะมา
นัดเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านนะ
นะตีเล็ก
ไหน
ต้อนรับเด็กใหม่
เนี่ย
ตีเล็กทำไมขี้เกียจ
ต้อนรับเด็กใหม่
ต้อนรับเด็กใหม่
อาบน้ำแท้ตีเล็กอ่ะ
ปลายตีเล็ก
ขี้เกียจอาบน้ำมากเลยตีเล็กอ่ะ
ตีเล็ก กำลังจะโต
อาติเล็กครับก่อนแล้วครับเป็นไหมนี่
ครับเร็วครับเลย
ครับก่อน
นี่เราสิครับหน่อยเร็วเดี๋ยวเร็ว
อ๋อ
เที่ยวอยู่เที่ยวอยู่
อยู่บ้านใกล้กันนะครับแต่เพิ่ง
เปตองเหมือนกันนะคะเปตองอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ เปตองอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเหมือนกันจ้า
ใช่ค่ะน้องเปตองนะคะน้องแม่นมากค่ะ
นั่นฮะ
แม่น <laughs> ควานก็บอกว่าแม่นจริงๆนะคะ
ดูกันแล้วกัน โอ้ฟันแม่นฮะเลยน้องผมว่า
สุดยอดมือแม่นมือแม่น
ใช่มือแม่นค่ะถ้าไปแข่งก็สูสีกับ พลายบุญคลองเนาะ รุ่นเดียวกันด้วยเดี๋ยวจะส่งเข้าประกวด
เดี๋ยววันหลังต้องเอาอันนั้นมาแล้วนี่
นี่นาทีแล้ว
นะเอาอย่างเป็นกล้องดู
ดูเน่า
9
เอาไปยืนใส่กันเลยเนี่ย
อีไอ้ลึกๆไงกันละไอ้กูนักกันชั่วโมงเพิ่นเอาเบาเยอะ
กูน่ะรู้ไรนี้ แต่ตอนนี้นี่อัดด้วยกูแม่
<laughs> โอ้หัวเราะนะคะเขาพากันพูดค้ำหยอกล้อกันนะคะ
โอ อย่างนี้ต้องมาทุกวันนะครับอย่างนี้นี่มานี่มีมุกให้ฮาด้วยนะครับ
ค่ะ
เจ็ดไม่กล้วย ควานตีเล็กนี่
กล้วยนะจำไม่นะพื้นว่ารอด
ควานลีเล็กก็บอกว่าถ้าลงคลิปยาวเกินไปก็ หิวข้าว
กูเนี่ยหักกูแล้วกูเนี่ย
ข้าวค่ะเพราะว่าค่ำแล้วควานหิวข้าวนะคะ
สุดยอดแล้ว
ควานตีเล็กนี่มาทุกต้องมาทุกวันนะ
ควานก็หิว
ต้อง
ครับ
ข้าว
มาทุกวันนะคะจะได้ฮาค่ะ
มา หามา
น้องแพร
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
โม่มันร่วมกัน
ครับผม อยู่กับเป๊ปซี่ดำนี่
ยินดีต้อนรับ อยู่ใกล้ดีนะครับ
พายพลอยมานี่แล้ว
นู่นไปปล่อยไปกินต้นไผ่อยู่นู่นครับ
เก็บขี้ด้วยเด้อนั่น
<laughs>
เก็บขี้ด้วยนะครับ
ไป ตีเล็กไป
ยังไม่ได้ขี่
หัวเราบอกมาให้
เออเนี่ยสร้างพ่อไอ้ขี้นั่น
น้องตีเล็กติดใจแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเขาบอก
ขี่เป๊ปซี่นะ ไม่ไปแล้วเพื่อนเยอะ
ได้จะขออยู่นี่แหละ
เหนื่อย
ไอ้
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมเยือนกันบ่อยๆนะคะ
อย่างชั่วแต่กูช่วยอย่างกูเบอร์ควายอยู่ในโอ้
ค่ะ
อะไรตัวเจบี้
ไอ้จิ้มเล็กกับควายในเองรูดใส่กวางเลยเชี่ยชั่วบือเนื้อ
เบ้เนี่ย ว่านั่นเวลาช่วยเบ้
จะไปอะไรเฮ้ยนายเองนั่น
นี่นะคะมาดูเจ้าตะมุตะมิของเรานะคะ
นะ
เจ้าในกรอหลังก่อนหลังเจ้าหลังรอหรือไงนะฮะ
โอ้ยทำไมไปโยนเสียนั้น
โอ้ยไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> มานี่ดีกว่ามา
มันว่าแมนบองมันบ้านอะพลอยได้
ว่าจะทิมไปทั่วมัน
นะวันนี้ก็รวมตัวกันไม่ได้นั่นหมายอีกแล้วนะครับ
นี่ ครบทีม
ห้าหนุ่มหล่อนะคะหนึ่งสาวสวย
มันโดดอยู่แต่เวลาเอาหญ้าให้กินมันไม่โดดว่ะ
เฮ้ยออกก็จับ
ก็มาแสดงความยินดีกับ
ดีเลยไอ้ ผมไปตัดหญ้าให้มันโดด
ควานเล็กใช่ไหมนี่
ผมตัดหญ้าให้เท่าโดดเนาะ
ใช่มาแสดงความยินดีกับควานเล็กนะคะ
โอ้อาหารอร่อยกินสุดแล้ว มัดเลยโยนอีกนะ
ที่ควานเล็กได้
มัดเลยโยนไปหยิบเอาอ่ะ
ทุนครบ
เล็กด้วยนะคะ
30,000 คะแนนแล้วนะคะ โอ้ น้องพลอยดีใจค่ะ น้องพลอยจะได้บ้านใหม่แล
โอ้ย้
ว
ที่น่ารัก
หน้าแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ย
นะ
เอา
สำหรับคลิปนี้คุณพ่ออ้าวจบคลิปให้ด้วย
สวัสดีครับสวยไอ้เสือสูง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
สูงสูงบน
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่
สูง ครับสวยครับสวยสูงสูง
Family ด้วยนะครับ
ครับสวยครับสูงครับสูง
ก็รักเป็นห่วงใยครับ
ครับเรียกครับโอ
อ้าวสวัสดีครับน้อง
สูง
้
ช้างน้องๆ
ไป
ครับสวยครับสวยครับสูงครับ
สวัสดีครับนะเร็ว ครับสูง
ครับเร็ว
สวยครับสวย
บนสูง
สูง
สวย
โอ
เออสวย
สูง้ สูง สูงครับสวย สวย
สวัสดีค่ะ
สวยสวยงามครับ